ผู้เล่น ผู้เล่นตัวน่ะ
อ่าหลังจากที่ผมได้ดำเนินการทำเรื่องขอซื้ออาวุธปืนนะครับ โดย ไปออกปสามที่อำเภอนะครับแต่วันนี้ก็ไปรับปืนนะครับ อันนี้ก็คือกล่อง ปืน Glock สิบเก้า commando นะครับ กล่องจะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ที่เปิดนะครับ เปิดกล่องดู อ่ะอันนี้ก็คือสภาพ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีใบ คุมปืนนะครับปสามคุมปืนชั่วคราว เห็นเขาบอกว่าประมาณสามเดือนเอกสารจะส่งไปที่ทางอำเภอ นะครับ ก็ให้เราติดต่อติดตามเอกสารเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือใบคุมปืน เอามาดูปืนครับ ปืน อันนี้ก็คือ Glock สิบเก้า commando นะครับ ก็น้ำหนักก็น่าจะไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ผมเช็คแล้ว ปืนปลอดภัยนะครับ อ่าแล้วก็ แถมแม็ก สองแม็กนะครับ อันนี้แม็กบรรจุลูก สิบหก สิบห้านัดนะครับ แม็กสิบห้านัด แล้วก็ แม็ก สิบหกนัดสิบหกนัดนะครับใช่ไหม แล้วก็มีตัวโหลดกระสุนแถมให้ด้วยนะครับ อ่ะเรามาดูว่าข้างในเขาเราได้อะไรมาอีกคู่มือ นะครับ ก็จะมีคู่มือปืน คู่มือปืน เห็นเขาว่ามัน มันมีที่ล้างลำกล้องด้วยนะครับ โอเค อ่ามีที่ล้างลำกล้องให้ด้วยนะครับ อ่าสำหรับ วันนี้ก็ โอเคครับ สภาพปืนก็ถือว่าใช้ได้สมกับราคานะฮะ จับละ เข้ามือนะครับ ตรงนิ้วโป้งนะฮะ เข้ามือพอดีนะครับ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับ ด้ามปืน นะครับ เห็นเขาบอกว่า ล็อตนี้ สั่งมา แปดพัน กระบอกนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ คนจองถึง แปดพัน กระบอก ก็คือเขาก็จะหมดนะครับ ให้ดูทางหน้าเว็บก่อนนะครับ ก่อนโอนก่อนจองนะครับ ต้องติดต่อสอบถามก่อน พอดีของผมถือว่าโชคดีหน่อย โอนตอนสามทุ่มนะครับ ก็ได้ลำดับเกือบ แปดพัน นะเหลืออีกสามลำดับก็ แปดพัน นะครับ ส่วนใครจะจอง จะซื้อก็ก็ต้องรอล็อตต่อไปนะครับ เขาว่าจะนำเข้ามาใหม่อยู่นะครับ